เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจพอสมควรนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวรายหนึ่ง เธอประสบความโชคร้ายค่ะ เป็นโรคนิ้วมือนิ้วเท้าไหม้นะคะ แล้วเธอก็เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัย ยังไม่ได้ทำงาน ยังไม่ได้รับปริญญา ต้องถูกตัดมือซ้ายทิ้ง ซึ่งตอนนี้โรคลามไปส่วนอื่นของร่างกายด้วยนะคะ หญิงโชคร้ายคนนี้ชื่อว่าน้องนิวค่ะ อายุ สามสิบเอ็ด ปี อยู่ที่อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย เริ่มป่วยเป็นโรคโรคภูมิแพ้นะคะ ขออนุญาตเรียกแบบนี้ตามข้อมูล ซึ่งเป็นโรคที่หาได้ยาก แล้วก็พบได้น้อยมากจริงๆ โรคที่คนอายุน้อยจะไม่ค่อยเป็นกันค่ะ ส่วนมากจะเกิดขึ้นกับผู้สูงอายุ และตอนนี้ได้เกิดขึ้นกับตัวน้องนิวแล้วนะคะ มือทั้งสองข้างที่คุณผู้ชมเห็นต้องขออนุญาตเบลอไว้ แล้วก็นอกจากนี้ยังบริเวณมีบริเวณเท้าทั้งสองข้างของน้องเนี่ยเริ่มเน่าด้วยทางครอบครัวมีแต่ผู้เป็นพ่อเท่านั้นที่ต้องหยุดการทำงานรับจ้างทั่วไป แล้วก็หยุดการทำนามาคอยดูแลน้องนิว และคุณตาค่ะ ก็เป็นต้อกระจกทั้งสองข้างด้วย
อืม
ส่วนคุณยายตอนนี้ขอซ้ำกรรมซัดนะคะ คุณยายนอนป่วยติดเตียง
ครับ
นอกจากจะขาดรายได้ ยังมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นในการดูแลรักษาน้องนิวด้วย แม้จะมีประกันสังคมค่ะ แต่ว่าก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการเดินทาง ต้องซื้อน้ำเกลือ ผ้าพันแผล ยาทาเบตาดีนขณะนี้คุณพ่อบอกว่าต้องออกไปกู้เงินนอกระบบ มูลค่ากู้ตอนนี้สูงทีเดียวนะคะ หลายหมื่นบาท ตัวเลขชัดๆคือ หกหมื่น บาท เพื่อที่จะนำเงินส่วนนี้มารักษาอาการของน้องนิว ตอนนี้คุณพ่อเปิดใจกับแหล่งข่าวเลย บอกว่ายังไม่รู้ชะตากรรม ไม่รู้ว่าจะรักษาน้องอย่างไร ไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ได้แต่คือแบบว่าความรู้สึกส่วนตัวนะตอนนี้ถ้าหากว่าหนูนั่งมันทำให้เลือดอะลงไปอัดที่เท้าอะค่ะ มันเหมือนกับอาการปวดบวกกับอาการปวดทำให้ปวด แล้วแบบดันเลือดออกมาเนี่ยค่ะจะทำให้แบบเป็นแผลแตก เลือดซึมเนี่ยค่ะ
น้องก็เล่าถึงอาการความเจ็บปวดนะคะ มีเลือดซึมมือแตกแบบนี้ด้วยน่าเห็นใจทีเดียว น้องบอกว่าขณะนี้โรคก็ได้ลุกลามไปตามลำตัวค่ะ เริ่มมีรอยไหม้ตามผิวหนังที่เอวซ้าย
ครับ
แล้วก็ที่นิ้วเท้าด้านซ้ายเริ่มไหม้ดำสองนิ้วแล้วนะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็กำลังลุกลามไปนิ้วที่สามซึ่งก็ต้องรักษาตามอาการ ด้านนายแพทย์สุภเลิศค่ะ รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์คนที่สองแล้วก็รองผู้อำนวยการฝ่ายปฐมภูมิ กล่าวถึงนะคะบอกว่าโรคนี้เกิดจากหลอดเลือดตีบอุดตัน และก็เกิดจากการกินยาผิดประเภท หากผู้ป่วยเริ่มต้นมีอาการต้องรีบไปรักษาทันที หากแผลเริ่มที่จะลุกไหม้ต้องรีบตัดส่วนที่ไหม้ที่ลุกลามออก เพื่อไม่ให้เชื้อเข้าสู่กระแสเลือด แล้วก็ลามไปยังส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ
ครับ
ซึ่งการรักษาก็ต้องรักษาตามอาการของผู้ป่วย กรณีนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าน่าเห็นใจมากๆเลยนะ
อืม ครับดูนิ้วน้องสิครับคือ
อืม คือตอนนี้มือ
ไม่ไม่ได้โดนไฟไหม้จริงๆนะแต่มันเป็นภูมิแพ้ใช่ไหม
ใช่ไม่ ใช่เป็นภูมิแพ้เป็นโรคภูมิแพ้ที่หาได้ยากนะคะ คือชื่อตามภาษาชาวบ้านเนี่ยเรียกให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นโรคนิ้วมือนิ้วเท้าไหม้ อาการก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วสามารถลามไปได้อีกทีนี้คุณผู้ชมคะท่านผู้ชมที่ติดตามรายการของเราแล้วอยากจะให้ความช่วยเหลือน้องนิวก็สามารถที่จะเข้าให้ความช่วยเหลือกันได้นะคะ
ครับ
สามารถร่วมกันโอนเงินบริจาคค่ะ ผ่านธนาคารออมสิน เลขบัญชีเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ตรงหน้าจอนะคะ คุณผู้ชมอยู่ด้านล่างนะคะ เลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ ชื่อบัญชีนางสาวจุฑามาศทรายทา หรือว่าคุณผู้ชมสามารถติดต่อพ่อน้องนิวโดยตรงได้นะคะ เราให้เบอร์โทรเบอร์โทรศัพท์ไว้ หมายเลขค่ะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก สอง แปด ห้า เก้า ห้า นะคะ ส่งกำลังใจให้กับน้องนิวแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ
ครับ ขอให้หายไวๆนะครับ